การละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮีเป็นหนึ่งในซุนนะห์ที่ท่านนบีปฏิบัติเป็นประจำและท่านนบีไม่เคยละทิ้งเลยไม่ว่าจะอยู่ในสภาพของการเดินทางหรือไม่เดินทางก็ตามเพราะว่าท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่านบีไม่เคยละทิ้งเลยนะครับนั่นก็คือการละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮีสองรอกะอัตนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่านบีบอกว่า รอกะอะตัลฟัจรค็อยรุมมินัดดุนยาวะมาฟีฮา สองรอกะอัตเนี่ย ก่อนละหมาดซุบฮี ดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ในดุนยานี้และดีกว่าดุนยานี้และสิ่งที่มีอยู่ในดุนยานี้นั่นหมายถึงว่าเป็นคุณความความดีอย่างมากมายที่เราจะต้องปฏิบัติซุนนะห์นี้อย่าได้ละทิ้งเป็นอันขาดนะครับหากว่าเราละหมาดไม่ทันก่อนละหมาดซุบฮีก็อนุญาตให้มาใช้หลังจากละหมาดซุบฮีเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าท่านนบีก็เคยใช้ละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮีเนี่ยนะครับหลังจากละหมาดซุบฮีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้รักษาและสิ่งที่เป็นซุนนะห์อีกประเภทหนึ่งก็คือหมายถึงว่า ซูเราะห์ที่นบีอ่านในละหมาดซุนนะห์ซุบฮีนี่คือรอกาตแรกนบีก็จะอ่านอันกาฟิรูนก็คือกุลยาอายุฮันกาฟิรูนรอกาตที่สองนบีก็จะอ่านกุลวัลลอฮุอะฮัดก็คืออันอิคลาสนั่นเองก็อยากจะให้ท่านพี่น้องทั้งหลายนั้นได้รับทราบแล้วก็ได้รู้ว่านี่คือซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการปฏิบัติและให้เรานั้นได้ นำไป อ่านในรอกาตเหล่านี้เพื่อที่จะได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีได้มากยิ่งขึ้น